Cheers ชมวิวนะคะที่มาสูงสุด ตรงนู้นนะคะจะเป็นภูเขามาต้นเป็น สวยมาก สวัสดีค่ะทุกๆคน สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Siri Life อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาอัปเดตนะคะว่าในช่วงที่เราไปสกีนั้นเราเสียค่าใช้จ่ายเยอะไหม คุ้มไหมกับการที่เราไปพักค้างคืนนะคะ ซึ่งเราไปที่ Zermatt กันเนาะ อ่า เพื่อนๆก็จะเห็นนะคะว่าเราได้ลงรูปนะคะ หรือว่าคลิปต่างๆไปแล้วเนาะ ก็เป็นการสกีที่แบบสนุกมาก ทุกๆคนเห็นแล้วแบบว่าหุ้ยมันสวยมากเลยนะ วันนั้นอากาศดีนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมา อ่า เล่าให้ฟังนะคะว่าการเช่าสกีอุปกรณ์สกีต่างๆ รวมถึงตั๋วที่ซื้อขึ้นไปด้านบนนะคะ จะแพงไหมแล้วก็คุ้มไหมกับการที่เราจะต้องจ่ายเงินในราคานั้นนะคะ เพื่อที่จะขึ้นไปดูวิวที่แบบว่ามันสวยมากนะคะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่าให้ฟังค่ะ เดี๋ยวติดตามกันเลยค่ะค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็ได้วางแผนกันก่อนนะคะ ว่าเราจะไปวันไหนนะคะ แล้วเราก็ อ่า จะไปนอนกี่คืนนะคะ จากนั้นเราก็ทำการหาที่พักนะคะ ซึ่งเราจะไปช่วงวีคเอนด์ใช่ไหม จะบอกว่าการหาที่พักคือมันยากมาก แล้วห้องที่ ที่บุ๊กอะ ที่ ที่เรามองหาเนาะ มันก็ค่อนข้างเต็มนะคะ เพราะว่านะคะ เราไปกับเพื่อนนะคะ เราก็เลยต้องการเป็นสองห้องนอนเนาะ เราก็พยายามหาโรงแรมนะคะ ที่มีสองห้องนอน แล้วก็ อ่า พยายามหาที่แบบว่าเป็นอพาร์ตเมนต์น่ะ ที่เราสามารถทำกับข้าวได้นะคะ เพราะว่าที่นั่นร้านอาหารมันไม่เปิดนะคะ หรือว่าถ้าคุณพักโรงแรมอะไรอย่างเงี้ย อ่า คุณก็สามารถทานอาหารหรือว่าใช้บริการบาร์ร้านอาหารโรงแรมได้นะคะ เสร็จทีนี้พอเราไปถึงแล้ว เราใช้เวลาเดินทางจากซูริกนะ ไปถึงที่หมู่บ้าน Zermatt นะคะ สี่ชั่วโมงเนาะ แล้วเสร็จปุ๊บ พอเราไปถึงเราจะบอกว่าห้องสวยมาก วิวสวยมาก เราก็ลงคลิปรีวิว อ่า โรงแรมไปแล้วเนาะ แล้วก็ อ่า การเดินทางไปยังหมู่บ้าน Zermatt เราก็ลงไปแล้วนะคะ จะบอกว่าหมู่บ้านเขาน่ารักมากๆเลยนะคะ หมู่บ้านนี้นะคะ เขาจะ อ่า ไม่อนุญาตนะคะ ให้รถยนต์นะคะ วิ่งภายในหมู่บ้านนี้ได้นะคะ เขาก็จะเป็นรถไฟฟ้านะคะ เป็นแบบรถพิเศษอะ เออ ของเขานะคะ อ่า ตามภาพนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นเนาะ แล้วก็ถึงแม้ขนาดรถเมล์นะคะ รถบัสนะคะ ที่รับส่งผู้โดยสารจากสถานีรถไฟนะคะ เพื่อที่จะไปขึ้นกระเช้า เพื่อที่จะขึ้นเขาไปเล่นสกีนะคะ คันใหญ่ขนาดนั้นก็ต้องเป็นรถที่แบบว่ารถไฟฟ้านะคะ เป็นแบบว่าต้องชาร์จชาร์จแบตปะชาร์จชาร์จไฟฟ้าอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็นี่แหละค่ะคือเสน่ห์เมืองนี้นะคะ ถามว่ามันมีรถขึ้นไปรถยนต์ขึ้นไปได้ไหมมันก็มีขึ้นไปได้ค่ะ แต่ว่าเขาจะมีตรงที่แบบว่าเป็นสำหรับคนที่อยู่ในหมู่บ้านนั้นน่ะเนาะสำหรับคนที่แบบว่าอย่างเราอ่ะอย่างนักท่องเที่ยวอย่างเราอย่างเงี้ยคือไม่สามารถที่จะนำรถขึ้นไปได้ เราต้องจอดไว้ข้างล่าง แล้วก็อ่า นั่งรถไฟขึ้นไปด้านบนหมู่บ้านนะคะ หรือว่าจะนั่งแท็กซี่ก็ได้นะคะ เขาก็มีให้นะ บริการคนละสิบฟรังก์นะคะ คนละสิบฟรังก์เท่านั้นเองนะคะ เสร็จปุ๊บพอเราจะไปสกีใช่ไหมคะเพื่อนๆ เราก็ต้องถ้าใครมีอุปกรณ์ไปแล้วก็ไม่เป็นไรเนาะ แต่อันนี้นะคะ เราก็ต้องไปเช่าสกีนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเช่าสกีเราก็ต้องเช็คเอาท์จากโรงแรมที่พักก่อนเนาะ เราก็เอากระเป๋านะคะ ไปเก็บไว้ที่ล็อกเกอร์นะคะ เขาจะมีล็อกเกอร์ให้เช่านะคะ อยู่ตรงสถานีรถไฟเลยนะคะอ่า พอ พอเราตรงสถานีรถไฟค่ะ มันจะมีลงเดินลงไปชั้นใต้ดินหรือว่าถามใครก็ได้นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆไปเนาะ ถ้าเกิดไม่สะดวกที่จะแบกว่าแบกเป้แบกกระเป๋า แบกสัมภาระอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขึ้นไปหรือว่าไม่อยากจะฝากไว้ ที่โรงแรมนะคะ เพราะว่าบางทีโรงแรมอาจจะไกลจากสถานีรถไฟ พอเราขึ้นเขาลงมาเราก็ไม่อยากจะกลับไปที่โรงแรมอีกใช่ไหม เราก็เอากระเป๋านี้นะคะ ไปฝากไว้ที่ล็อกเกอร์ค่ะ ล็อกเกอร์นะคะ ก็เขาก็จะมีขนาดให้เนาะ ราคาก็อาจจะตามตามแล้วแต่ขนาดนะคะ เขาก็จะมี number ให้เราเนาะ มันจะมีแบบตู้ยาวที่ใส่อ่าสกีนะคะ แล้วก็เป็นแบบตู้เล็ก ตู้ใหญ่นะคะ ไว้ใส่ของอ่าเพื่อนๆก็สามารถเลือกใช้บริการได้เลยนะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำการไปเช่าอุปกรณ์เล่นสกีนะคะ ซึ่งเราไม่มีอุปกรณ์ไปด้วยเนาะ เราก็เลยต้องไปเช่าค่ะ ในการเช่าอุปกรณ์ เล่นสกีแต่ละครั้งเนี่ย แต่ละสถานที่นะคะ ราคาก็จะแตกต่างกันไปนะคะอ่าอย่างเช่นครั้งแรกที่เราไปเล่นที่ Alsmanic นะคะจำได้ไหมเอ่ย ถ้าใครได้ดูคลิปเนาะ ก็จะประมาณ ยี่สิบห้า ฟรังก์ต่อคนนะคะ คือถือว่าถูกมาก รวมทั้งรองเท้าสกี อ่า stick อะที่เป็นไม้นะคะ ที่เราใช้ในการพยุงตัวเนาะ นั่นนะคะ คือทั้งหมดนะคะ แค่ ยี่สิบ ยี่สิบห้า ฟรังก์ต่อคนนะคะ แล้วก็ ที่เราไปเล่นตรงนั้นเนาะ มันก็จะเป็นแบบเนินเขาเล็กๆนะคะ ไม่สูงเนาะ แล้วก็จ่ายแค่ค่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ค่าบานปะเออ นั่นนะคะ เป็นสกีลิฟต์เนาะ ก็แค่คนละ ยี่สิบ ฟรังก์นะคะ เล่นทั้งวันจะเล่นกี่รอบก็ได้นะคะ แต่ที่ Zermatt นะคะ เขาจะราคาแตกต่างจากที่เราไปเล่นที่อัลส์แมนิกนะคะ ค่อนข้างแบบคนละซีกโลกกันเลยนะคะทุกคน ก็คืออ่า ที่ที่นี่นะคะ เราไปเช่าอุปกรณ์สกีนะคะ คือแบบมันดีมากเลยเนาะ คือมันเป็นเดินเข้าไปจะเป็นร้านใหญ่มากเลยนะคะ ต้องเดินตามหานิดนึงเนาะค่ะนะคะ ถ้ามันจะอยู่ติดกับอ่าตรงข้ามกับสถานีรถไฟ หรือว่าติดกับสถานีรถไฟที่ติดกับสถานีรถที่เราจะซื้อตั๋วขึ้นไปด้านบนตรง Gornergrat นะคะ คือเดินเข้าไปภายในมันจะแบบว่าห้างห้างสรรพสินค้าเป็นของเป็นห้างโกฟนะคะ เดินไปเดินตามหาได้เลยนะคะ โกฟคนจะเดินเข้าไปเยอะมากนะคะ เสร็จปุ๊บอ่ามันจะอยู่ชั้นใต้ดินพอลงไปเขาก็จะเป็น shop ร้านใหญ่ๆเลยนะ เราก็บอกเขาว่าก่อนก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องทำการเหมือนกับว่า กรอกประวัตินู่นนี่นั่นส่วนสูงน้ำหนักอะไรอย่างงี้นะคะ เขาถามหมดเลย บางที่ไม่มีอุปกรณ์แบบว่าจะต้องกรอกเขาก็จะพนักงานเขาก็จะถามคุณเองนะคะ ว่าอายุเท่าไหร่สูงเท่าไหร่หนักเท่าไหร่นะคะ เพื่อที่เขาจะได้เอาไปคำนวณนะคะ แล้วก็หาอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะไอตัวสกีนะคะ เป็นแผ่นสกีเนาะให้เรานะคะ เขาจะดูจากความสูงน้ำหนักอะไรอย่างนี้นะคะ เขาจะดูให้ แล้วก็พอบอกเขาปุ๊บ จ่ายเงินอะไรเรียบร้อยนะคะ เขาก็จะทำการวัดเท้าเรานะคะ วัดเท้าเราแล้วเขาก็จะเอารองเท้ามาให้เราลอง ลองเสร็จปุ๊บ เขาก็จะเอานะคะ รองเท้าเรานะคะ ไปวัดกับอีตัวแผ่นสกี อันนั้นเราไม่ได้ถ่ายรูปมาเนาะ คือแบบว่าเฮ้ยมันดีมากเลย เขามีแบบว่าใช้เป็นคอมพิวเตอร์เนาะในการเขาเรียกอะไรวัดนะคะ ว่าระดับเท้าความกว้างของรองเท้าเท่านี้เขาจะได้ทำแบบว่าเท่าไหร่กับแผ่นสกีอันนั้นนะคะ ให้เราคือเขาทำให้เราเรียบร้อยเลยนะคะ แล้วเสร็จปุ๊บ ค่าเช่าสกีถามว่าแพงไหม อุปกรณ์สกีสองคนก็อยู่ที่ร้อยห้าสิบฟรังก์นะคะร้อยห้าสิบก็ตกคนละเจ็ดสิบห้าซึ่งมันต่างจากที่เราไปเล่นที่ครั้งแรกที่เราบอกไปเมื่อกี้มากเลยเนาะต่างกันตั้งห้าสิบแน่นะคะ อันนั้นอันนี้เฉพาะค่าเช่าสกีนะคะ เช่าทั้งวันเนาะแล้วเสร็จปุ๊บเราไปซื้อตั๋ว เราจะซื้อตั๋วขึ้นไปบนยอดเขานะคะ ไปตรงที่สถานี Gornergrat นะคะ ตรงนั้นนะคะเราจะเห็นวิวภูเขา Matterhorn นะคะ ตั้งตระหง่านนะคะ ถ้าเกิดวันไหนอากาศดี ไม่มีเมฆมาปิดบังเพื่อนๆก็จะได้เห็นยอดภูเขาอันสวยงามนี้นะคะ ที่ตั้งอยู่ตรงนั้นโดดเด่นกว่าใครเพื่อนเลยนะคะ แต่วันนั้นที่เราไปเมฆมันก็ค่อนข้างเยอะนิดนึงเนาะมันก็เลยแบบว่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรมองเห็นไม่ค่อยเยอะอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ทีนี้เราจะมาบอกกับราคาบอกราคากับเพื่อนๆนะคะว่า ราคาตั๋วที่เราจะใช้ขึ้นไปนะคะ บนสถานี Gornergrat เพื่อเราที่จะไปเล่นสกีนะคะ เราจ่ายราคาเท่าไหร่ อันนี้ราคาปกติเลยนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะไปเล่นไม่ได้ไปไม่ได้ไปเล่นสกีหรือว่าไม่ได้ไป sledding ไม่ได้อะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตั๋วไปกลับอย่างเดียวนะคะก็อยู่ที่ประมาณคนละ คนละ เก้าสิบ เก้าสิบสองเนี่ยแหละ อันนี้ก็เก้าสิบสองนะ หรืออาจจะถูกกว่านั้นนะคะถ้าเกิดไม่ได้ไม่ได้เล่นสกีนะอาจจะอยู่ที่ราคาแปดสิบนะคะ ถ้าเราจำไม่ผิดนะเราไปมาเมื่อสองปีที่แล้วนะคะ สามปีที่แล้วเราเราเราไปแบบว่าไม่ได้เล่นอะไรเลยซื้อตั๋วขึ้นไปขึ้นกลับขึ้นขาไปแล้วก็ขาลงแค่นั้นเองนะคะราคาตั๋วอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบต่อคนนะคะต่อคนนะคะคูณสามสิบสามเข้าไปนะคะเพื่อนๆแล้วก็อันนี้นะคะ อันนี้เป็นตั๋วที่เราซื้อที่แบบว่าอ่า ขึ้นลง กี่รอบก็ได้นะคะหมายหมายหมายถึงว่าขึ้นไปบนภูเขาเนาะแล้วก็ลงมาใช่ไหมก็ขึ้นลงกี่รอบก็ได้นั่นแหละเราจะขึ้นสกีลิฟต์ก็ได้นะคะอันนี้คือทั้งวันนะคะราคาเก้าสิบสองนะคะ อันนี้นะคะเราซื้อในราคาแบบว่า คือเรามีบัตรสวิสพาสอะ ตอนแรกเราก็คิดว่ามันจะลดได้แต่บัตรสวิสพาสก็ไม่ได้ช่วยเลยนะคะเพราะว่าเพราะว่าเราเลือกที่จะเล่นสกีแล้วเราก็เล่นทั้งวันอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบว่าราคามันก็เลย สูงหน่อยแต่ถ้าเกิดเราจะไปถ่ายรูปเฉยๆอะไปแล้วก็ลงมาเฉยๆนะคะก็แค่ประมาณราคาอาจจะตกไปครึ่งหนึ่งนะคะอาจจะไม่แพงขนาดนี้นะคะราคาก็ลดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ นี่แหละค่ะส่วนสถานที่ที่เราเล่นสกีนะคะเราก็เริ่มจาก อ่าเราเล่นจากสถานีกอนเนกาดบานเลยนะคะคือเราขึ้นไปเนาะเราก็ไปถ่ายรูปอะไรเรียบร้อยนะคะแล้วเราก็เริ่มเล่นจากตรงนั้นลงมาถามว่ามันหวาดเสียวไหมสนุกแต่ก็หวาดเสียวเหมือนกันค่ะ หวาดเสียวมากด้วยคือการเล่นสกีนะมันจะมีหลายระดับใช่ไหมคะก็คือถ้าสีฟ้านี่ก็คือเป็นแบบว่าธรรมดานะคะถ้าสีแดงก็จะเป็นแบบว่าอันดับที่สองอาจจะชันหน่อยแต่ถ้าเป็นสีดำเลยนะคะสีดำนี่จะสำหรับแบบพวก professional ทั้งหลายคนที่เขาเล่นเก่งๆนะคะเขาก็จะแบบว่าลงไปความชันมันก็จะชันมากถึงมากที่สุดนะคะ <laughs> เนาะแล้วก็ของเรานะคะเราเล่นอยู่ในระดับสีฟ้านะคะแต่ในช่วงแรกตรงสถานีกอนเนกาดบานอะที่เราเล่นลงไปอะมันเป็นสีแดงแต่พอหลังจากสีแดงลงไปไม่ไกลมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีฟ้ามันจะมี พอเราเล่นลงไปนะคะมันจะมีหลายเส้นทางนะคะให้เราเลือกว่าเราเลือกที่จะไปฝั่งไหนสีฟ้าปลอดภัยสุดสำหรับเราแต่ว่า สามีก็บอกว่านะคะในช่วงนี้เราถือว่าเราโชคดีมากเลยนะที่เราไปช่วงนี้ช่วงโคโรนาช่วงที่ไม่มีคนขนาดไม่มีคนคนก็เยอะมากเลยนะคะแต่ว่าถ้าเกิดในปกติถ้าเกิดเป็นเนี่ยฤดูกาลของเขาเนี่ยเป็นแบบเนี้ยเป็นเทศเป็นฤดูกาลของเขาที่แบบว่าอุ้ยคนกำลัง ไปเล่นสกีกันเลยอะไรอย่างนี้นะคะ อ่า คนจะเยอะกว่านี้แล้วทุกคนเขาก็เล่นลงมากันแบบเร็วๆกันทั้งนั้นเลย ซึ่งเราเป็นมือใหม่หัดเล่นนะคะ เราคิดว่า ตรงเนี้ยไม่เหมาะกับเรานะคะ เพราะว่าเราอะล้มบ่อย ล้มบ่อยเสร็จมันสามารถทำอันตรายเกิดอันตรายได้ตลอดเวลานะคะ ซึ่ง แฟนก็บอกว่าเนี่ย ปกตินะ ถ้าเกิด ไม่มีโคโรนานะ คนเยอะกว่านี้นะคะ เขาลงมากันเร็วมาก บางคนล้ม คนที่มาข้างหลังใช่ไหม เขาก็ ตั้งตัวไม่ทัน ก็เลยเกิดอุบัติเหตุกันอะไรเงี้ย ทำให้แบบ อ่า เขาเรียกว่าอะไร เกิดการชนกัน ได้รับบาดเจ็บ บางทีถึงขั้นเสียชีวิตเลยนะคะ เพราะว่าอีตรงแผ่นสกีที่เราเหยียบอะ เป็นแผ่นไม้ เอ้ย แผ่นกระดานนะเนาะ ที่เรา อ่า ใช้ไหลลงไปกับ อ่า หิม- หิมะเนาะ จะบอกว่ามันคมมากนะคะ บางที่คมนะ แต่บาง บางที่ก็คม บางที่ก็ไม่คม แต่จะบอกว่าของร้านนี้ที่เราไปเช่าคือแบบแค่จับอะก็บาดมือแล้วนะคะ อันนี้คือจะบอกว่ามันอันตรายจริงๆนะคะ ถ้าเกิดมือใหม่หัดเล่นแบบเรานะคะ เราแนะนำว่าให้ไป หาสถานที่ที่ อ่า เล่นง่ายๆไปก่อนนะคะ พอทรงตัวได้อะไรอย่างเงี้ย ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แล้วเราค่อย อ่า ขึ้นไปในที่สูงหรือสถานที่ที่คนเยอะๆแบบนี้ดีกว่านะคะ หลีกเลี่ยงการเกิดอุบัติเหตุนะคะ ตัวเราก็เช่นกันนะคะ ปีหน้าถ้าเกิดไปเล่นเราก็คงจะแบบว่าขอแบบไปเล่นที่แบบว่ามันง่ายๆ คนไม่เยอะ อันนี้ก็ไปแบบว่า ครั้งหนึ่งในชีวิต อ่า ก็ถือว่าโชคดีไปมาแล้ว เพราะว่าคนมัน คนมันก็ไม่เยอะ แล้วก็ถือว่าเราโชคดีที่ไม่เกิดอุบัติเหตุใดๆนะคะ ก็แค่ล้มขาช้ำกลับบ้านแค่นั้นเอง ก็ดีที่ไม่มีใครมาชนเราแค่นั้น หรือว่าเราไม่ไปชนเขาแค่นั้นเองนะคะ ค่ะ แล้วนี่แหละค่ะ ก็คือข้อมูลนิดหน่อยนะคะ <laughs> ที่เราได้นำมาฝากเพื่อนๆเนาะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะ enjoy กันนะคะ เผื่อใครแบบว่าอยากจะไป อ่า พัก อยากจะไปเที่ยวที่นี่ อยากจะไปดูหมู่บ้านนี้ ถามว่ามันคุ้มไหม คุ้มมากๆค่ะ ทริปนี้นะคะ จะบอกว่าเปลืองมากค่ะ สำหรับเราเราก็ถือว่าหมดเงินไปเยอะเหมือนกันเนาะ เพราะว่าค่าโรงแรมอะไรอย่างนี้นะคะ คืนละหก หกร้อยยี่สิบนะคะ มันก็แล้วแต่ช่วงฤดูด้วยแหละเนาะ แต่ว่าเรา มันมีสองห้องนอนไง เราก็แชร์กับเพื่อนนะคะ คนละครึ่งนะคะ แล้วก็ค่าอยู่ค่ากินอะไรอย่างเงี้ย เราก็ซื้ออาหารมาทำ มาทำเอง อ่า ที่ ที่ห้องพักนะคะ ในโรงแรมเขามีครัวมีอะไรให้เราเรียบร้อยเนาะ แล้วก็ อย่าง อย่างที่บอกค่ะ การซื้อตั๋วขึ้นไปหรืออะไรอย่างเงี้ย คือจะบอกว่ามันแพง แต่ว่าถามว่าคุ้มไหม คุ้มมากๆค่ะ คุ้ม คุ้มกับเงินที่เสียไปกับวิวที่ได้ แล้วเราโชคดีที่วันนั้นอากาศดีนะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่คิดจะไปเที่ยวนะคะ ไม่ว่าจะที่ไหนก็แล้วแต่ ถ้าคิดว่าตัวเองจะขึ้นไปบนยอดเขาสูงๆ เพื่อที่จะไปชมวิวนะคะ ให้เช็คสภาพอากาศเป็นอันดับแรกเลยนะคะ เพราะว่าถ้าขึ้นไปเมฆหนา ฝนตก คือเราก็เสียเที่ยวเสียเงิน เสียความรู้สึกเสียเวลานะคะ ดังนั้นนะคะเพื่อนๆก็เช็คสภาพอากาศดีๆนะคะ แล้วก็ถ้าจะไปเล่นสกีนะคะ เตรียมใจไว้แล้วค่ะ อย่างที่บอกนะคะ <laughs> นะคะสำหรับวันนี้ก็แวะมาทักทายกันเพียงเท่านี้เนาะเอามาเล่าให้ฟังเฉยๆนะคะ เป็นข้อมูลนะคะสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย